สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะพามาชมกรีนเฮาส์นะคะ วันนี้พามาชมสลัดนะคะสลัดของเราก็เริ่มสวยแล้วนะคะแดดมาดีนะคะช่วงนี้แดดต่ำสุดอยู่ที่5องศานะคะ สูงสุดก็อยู่ที่ 17-18 เนาะแต่เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 10 ประมาณนี้ ผักเราเริ่มสวยแล้วนะคะโหระพาไทยเราเริ่มมีตัวรอดแล้วไม่รอดแล้วก็มีอันนี้ไม่น่าจะรอด รอดแหล่ไม่รอดแหล่อันนี้ไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวทิ้งไว้ดูก่อน ต้นสวยๆก็มีนะคะดู ช่วงนี้ก็ระวังรานะคะเพราะว่าเรายังหาซื้อปูนขาวไม่ได้เนาะปูนขาวไว้โรย รานะคะไม่ให้ขึ้นแต่ยังหาไม่ได้เนาะ ก็อันไหนรอดก็กินอันไหนไม่รอดก็ทิ้งไป แต่ว่าสลัดนี่เริ่มขึ้นนะคะ สลัดรวมเราแยกใส่กระถางเนาะ พอเขาเริ่ม โตมานิดนึงเรามาจับแยกใส่กระถางให้เขาโตเร็วนะคะ ทั้งสีเขียวสีแดง แล้วก็มีสลัดคอสด้วยนะคะ สลัดคอสเราก็เริ่มสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้เริ่มเด็ดใบกินได้บ้างแล้วนะคะดู อันนี้เด็ดใบกินได้บ้างแล้วนะคะปลูกกินเองเนาะเราก็จะเริ่มเด็ดใบกินขึ้นมาก็กินไปเรื่อยๆตรงยอดก็ไว้ให้เขาแก่ให้เขามีดอก เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของกรีนเฮาส์เรานะคะ อันนี้เป็นใบแมงลัก ใบแมงลักเรานี่ รู้สึกว่าจะ แพ้สภาพอากาศแพ้ราแพ้ทุกอย่างเลยเนาะดูแยกออกมา ส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะอย่างนี้อาจจะรอด อันนี้อาจจะรอดนะคะ รอดครึ่งหนึ่งไม่รอดครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้เราแยกวันก่อนอย่างสวยเลยนะพอแยกออกมาสภาพเหมือนจะไม่รอด สลัดรวมเราก็มีเยอะนะคะ แยกใส่กระถางไว้ นี่เริ่มเด็ดกินได้แล้วนะคะเด็ดจากข้างล่างไปข้างบนเนาะเราไม่ได้เด็ดทั้งกอเนาะถ้าเขาทำขายเขาจะเด็ดทั้งกอไปตัดไปขายเลย แต่เราไม่มีตลาดเราไม่ได้ทำขายนะคะเราทำกินเองในครัวเรือนเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นไม่ใส่ปุ๋ยใส่เฉพาะคอมฟอร์ตก็ได้กินนะพูดถึง มากอย่างมากก็แค่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่กับยูเรียนี่แทบไม่ค่อยได้ใส่เลยนะเพราะว่าอากาศมันชื้นพออากาศชื้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะตาย ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยที่ใส่ให้ใบเขียวเร็วนะคะ ไม่ค่อยใส่ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่กับคอมฟอร์ตอันนี้เราเพิ่งแยกมาเอาออกจากไอ้ถาดเพาะนะคะไม่ใช่แยกเอาออกจากถาดเพาะเฉยๆเพราะว่ากลัวเขาเน่าแล้วกลัวเขาตายเหมือนวันนี้นะคะ เราก็ยังไม่กล้าทำอะไรเขาให้ต้นเขาใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าปลูกกินเองนะคะพูดถึงว่ากินเองกินไม่หมดหรอกมันเยอะเกิน ก็ปล่อยให้ตายไปมั่งก็ไม่เป็นไร อันนี้พริกเรานะคะที่ปีที่แล้วสวยๆเราเอาเม็ดมาเพาะเอง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรมีแต่คอมฟอร์ตเนาะ มีขี้ไก่เป็นรอบหนึ่งที่เป็นเม็ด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 เนี่ยเม็ดเนี่ย ก็ไม่ละลายไม่ไปไม่มานะพูดถึง ก็อยู่อย่างเงี้ย ก็รอดูต่อไปนะคะว่าจะสวยให้เราไหม ไอ้นี้ก็เป็นใบกะเพรานะคะ มีทากด้วยนะ เห็นเมื่อกี้ลอยกินไป คะน้าของเรานะคะอันนี้กินรอบที่4นะคะ ย้ำว่าเราเด็ดยอดกินรอบที่4แล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวได้กินไปแต่เด็ดไปเนี่ยคือ เด็ดไปให้เขาขึ้นรอบที่4นะคะ อันนี้เราทำไม้ใหม่วันนี้เพิ่งลองนะคะย้ายมาอยู่ข้างบน ไม้ใหม่เนี้ย อันนี้จะใส่สลัดนะคะ ลองดู ก็แข็งแรงอยู่นะโยกไม่ไปก็โอเคอยู่ อันนี้เราจะเอาต้นผักกาดหินออกแล้วจะลองใส่สลัดดูนะคะเพราะว่าประหยัดเนื้อที่ กินเฮาเราเล็กนะคะฝั่งนี้ก็จะคะน้านี่ก็ปล่อยไว้ก่อน อันนี้ก็จะมาใส่ เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ ทดลอง ดูข้างบนก่อนเนาะข้างบนนี่ก็กินรอบที่4นะดูสิ ขึ้นแตกดีดีนะคะแตกดีมากเลยคะน้า กระถางไหนก็เด็ดกินไปละเนี่ยเป็นรอบที่4นะคะรอบนี้นี่ดู กินไปเรื่อย อันนี้ผักกาดหิน กระถางนี้ว่าจะเอาลงไปอยู่เพราะว่า กระถางไอ้ผักกาดหินนี่ต้องเอาไปทำพันธุ์แล้วก็ต้นเขาใหญ่มาก ต้นเขาใหญ่มากแล้วนะคะ ไปเอาเมล็ดเขา เม็ดเขาจะได้ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้คือ เด็ดกินได้เลยเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยต้นเขาก็จะไม่เหมือนกับว่าเขาจะ หนึ่งเขาดีดเขาวิ่งใส่กับแดดเนาะเจอแสงเขาก็รีบชะลูดขึ้นไปเลยมันก็จะเลยดูยาวๆหน่อยกับอีกสองคือ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปล่อยให้กินอาหารจากที่ว่ามันรอบแรกก็กินไปหมดแล้วรอบสองมารอบสามมารอบสี่เขาก็จะผอมๆนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเนาะถ้าเราทำแบบ ตอนนี้มีปัญหาอย่างที่ว่าเรายังคุมราไม่ได้นะคะ คุมสภาพอากาศกับรายังไม่ได้ถ้าคุมได้แล้วผักเราก็จะสม่ำเสมอเราสามารถ หาคนซื้อได้นัดไปขายให้เพื่อนๆได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังคุมไม่ได้เนาะเราก็ปล่อยไปก่อนเรียนรู้ไป ทำเล่นไปด้วยทำเป็นงานอดิเรกนะคะเป็นการออกกำลังกายของคนวัย50เนาะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ข้างล่างของเรา ก็จะเป็น สลัดคอสนะคะ สลัดคอสของเรายังได้เยอะอยู่เนาะนี่ แยกออกแยกอีกครั้งก็ได้นะคะ แต่รอให้กระต้นเขาแข็งแรง ไม่แน่อาจจะเอาไปตากสภาพอากาศข้างนอกเนาะตากแดดตากลมเขาจะได้ต้นแข็งต้นจะได้แก่นๆแล้วแข็งขึ้นไม่ต้องชะลูดขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเขาจะแข็งแรงแล้วค่อยเอามาเข้ามาอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวดูก่อนเนาะ คอยดูว่าเราจะเอายังไงเรายังหาเนื้อที่อยู่ เนื้อที่เราเล็กแต่เราเพาะของเยอะ แต่เก็บกินไปได้เลยนะคะ กินคนเดียวก็กินไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มมามุมนี้ นี่ green salad green นี่เป็น green salad เนาะอันนี้เป็นสีเขียว บ้านเราก็เรียกผักกาดห่อผักกาดหอมผักกาดอะไร ว่าไป อันนี้เขาเป็นสลัดรวมนะคะ แต่เราเอามาแยก ใส่ไว้ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ถ่ายไว้ดูเองถ่ายไว้เป็นความจำว่าเราอยู่ที่นี่เราทำอะไรบ้างประมาณนี้นะคะเราก็แชร์ให้เพื่อนๆชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe ที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ